เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า รถสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic Dimension เครื่องเกียร์ดีสีสวยปิ๊งเลยแม็กสวยครับยางดอกหนาๆ น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยแก๊สมือเดียวป้ายแดงมีประกันชั้น 1 ด้วยนะครับคันนี้มีประกันชั้น 1 ด้วย ไมล์แท้ไมล์น้อยครับบอดี้ดีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่จมน้ำ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆรถบ้านแท้พร้อมใช้ครับสภาพดีมากเจ้าของดูแลอย่างดีเอาไปใช้กันได้อีกยาวครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภายในก็สมบูรณ์นะครับ เบาะหนังเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแอร์เย็นฉ่ำ กล้องหน้ากล้องหลังพร้อมใช้งานเลขเครื่องเลขตัวถังตรง ช่วงล่างแน่นนะครับเลี้ยวไม่ดังดิสเบรกทั้ง4ล้อด้วย ระบบไฟติดครบใช้ได้ครบกระจกไฟฟ้าให้ทั้ง4บานใช้ได้ครบนะครับ ของเครื่องเดิมสะอาดเครื่อง VTEC ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบางไม่มีรอยชนหนักนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากเจ้าของดูแลดี ท่านที่หารถสภาพดีไว้ใช้งานนะครับคันนี้เหมาะเลย ราคาเปิดมาที่ 79,000 บาทราคาก็สมเหตุสมผลนะครับรถสภาพดีนะครับรถสภาพดี พิกัดดูรถอยู่หนองจอก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ